สามข้อดีของพนักงานประจำที่อยากออกมาทำออนไลน์ ข้อแรกเลย คุณจะสามารถใช้ศักยภาพที่มีอยู่ในตัวคุณอย่างเต็มร้อย เพื่อที่จะมาทำธุรกิจที่ไม่ต้องไปขึ้นตรงอยู่กับใคร เราสามารถกำหนดได้เลยว่าเราอยากจะให้ไปแบบไหนไปในทิศทางไหนใช่ไหมคะ ข้อสองนะคะ เป็นการเพิ่มช่องทางของรายได้ของเราให้มากกว่าหนึ่งช่องทางนะข้อสามนะคะ เราจะทำธุรกิจออนไลน์ภายใต้ความไม่กดดัน เพราะว่าการที่เรายังมีงานประจำทำอยู่อะค่ะ เราก็จะไม่รีบร้อนเรื่องหาเงินใช่ไหมคะ เพราะเรามีเงินทุนสำรองอยู่ ดังนั้นอะวันนี้การที่เราจะไปลงทุนในความรู้หรือว่าลงทุนเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองอะค่ะ มาใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์ของเราอะค่ะ มันก็จะทำให้เราอะค่ะ สามารถที่จะทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ